สวัสดีครับ วันนี้ Thaiload.com จะมารีวิวตัวการแกะเขาเรียกว่าแกะกล่องนะครับ แต่อันนี้มันไม่ได้เป็นกล่องเป็นถุงนะครับ ในนี้มีอะไรครับ <laughs> มีเสื้อฉลองแชมป์ของลิเวอร์พูลปีที่ได้แชมป์ครั้งที่ 20 นะครับ จากลีกสูงสุดของอังกฤษนะครับ เป็นฤดูกาลที่ 2024 ถึง 2025 นะครับลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้นะครับ ก็มีการทำเสื้อมาเฉลิมฉลองกันนะครับ มีเสื้อหลากหลายแบบมากเลย ทั้งที่เป็นเสื้อทีมจริงๆแอบอยากได้เสื้อทีมที่เป็นสีแดงอะเจอร์ซี่แล้วก็ข้างหลังสกรีนสีทอง เป็นแชมป์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าราคาเกรด stadium ลงมาเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่า ในเมืองไทยยังไม่มีนะ ในเมืองไทยมีเปิดให้เอาเสื้อฤดูกาลเนี้ยฤดูกาล 2024-25 เนี่ยไปแล้วก็ไปทำข้างหลังนะครับ มีอาร์มมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็น่าสนใจอยู่นะครับ แต่บังเอิญก็เดี๋ยวรอดูอันนี้เป็นเสื้อยืดนะครับ สีดำผมสั่งไปจากซูเปอร์สปอร์ตครับ อันนี้เป็นเสื้อที่ทำจากลิเวอร์พูลหรือสโมสรโดยตรงนะครับ ไม่ได้ว่าเป็นเสื้อของคนอื่นมาทำ OEM ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นเสื้อเป็นจากลิเวอร์พูลเลยนะครับ เป็นเสื้อฉลองแชมป์เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ดูนะครับ ก็ซื้อเนี่ยเป็นถุงที่ซูเปอร์สปอร์ตส่งมานะครับ สั่งวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 นะครับ แล้วก็มาส่งวันที่ 21 ครับนะครับ แกะกล่อง แกะเลยนะครับ โอ้โห แน่นเลยทีเดียว ต้องฉีกเท่านั้นแหละครับ ครับ เพราะงั้นเดี๋ยวผมฉีกเลยแล้วกันนะครับปึ๊บปึ๊บแกะเลยปึ๊บ ข้างในก็มีอะไรล่ะ มีใบเสร็จแล้วมั้ง คิดว่าน่าจะเป็นใบเสร็จนะครับใบเสร็จ ผมซื้อมาในราคา 999 บาทนะครับ จากราคา 1,200 กว่าใช่ไหมประมาณนั้น ก็เขาลดราคานะครับ จาก CRC Sport นะครับ ก็ Super Sport นั่นแหละนะครับปึ๊บ ต่อมาก็นี่เสื้อครับ ผมสั่งไซส์ XL มานะครับ สังเกตได้ว่าอันนี้ก็จะมีเป็นแท็กตรงเนี้ยก็จะเป็นของลิเวอร์พูลเลยนะครับ ของสโมสรทำมา แล้วก็แท็กนี้น่าจะแปะอยู่แล้วก็มีสติกเกอร์ของไทยนะครับ อันนี้ของแท้ลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับ ไซส์ค่อนข้างใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับ เป็นกาวนิดหน่อยพลาสติกธรรมดานะครับ ฮึบโอ้โห โอเคนะครับเป็นสีดำนะครับแล้วก็ สกรีนหรือเปล่าเป็นลายสกรีนสีทองนะครับแดอะ Golden Sky 2025 นะครับแล้วก็โลโก้ LFC ถ้วยพรีเมียร์ลีกนะครับพรีเมียร์ลีก winner นะครับ ก็สีดำสวยนะครับแล้วก็มี ขอบแดงด้านหลังนิดหน่อยมี โลโก้ของลิเวอร์พูลนะครับนี่เป็นไซส์ แล้วก็มี นี่เก็บไป นะครับ ก็ขนาดก็โอเคนะฮะใหญ่พอสมควร มีด้านหน้าอย่างเดียวเลยนะครับด้านหลังไม่มี การสกรีนใดๆทั้งสิ้น สีดำๆล้วนๆ plain ๆนะครับผ้าหนา หนาหนาทีเดียวก็นุ่มนะครับ ตะขงตะเข็บอะไรก็ใช้ได้สวยงามนะครับ แม่ก็ได้ฟินอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านล่าง นะครับก็จะมีแท็ก อยู่นะครับ เหมือนเป็น LFC โลโก้ลิเวอร์พูลนะครับ ข้างในก็จะมีบอกครับ มีเขียนรายละเอียดไว้นะครับ เป็นผ้า cotton 100% นะครับ ให้เก็บห่างจากไฟ แน่นอนครับผ้าทุกชนิดไม่ควรจะอยู่ใกล้ไฟอยู่แล้วนะครับเป็น Official LFC Product ครับ เป็น Official LFC Product เพราะฉะนั้นแน่นอนมั่นใจได้ว่าเงินถึงมือซาร่าแน่นอน หรือว่าฟันไดก็ได้เงินส่วนนี้พวกนี้ก็จะเป็น จ่ายเป็นค่าตัวหรือจ่ายเป็นค่าเหนื่อยอะไรเงี้ยครับของนักเตะได้แล้วก็ทีมงานหลังบ้านสโมสรหรืออาร์เนอร์สล็อตก็จะเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะครับช่วยสนับสนุนทีมที่เราเชียร์นะครับ ก็นี่เป็นการรีวิวสั้นๆง่ายๆของเสื้อฉลองแชมป์ครับ ลิเวอร์พูล winner ครับ